รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรน่ะจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร
ในยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีได้มีความเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งพัฒนาทางด้านเกษตรกรรมอย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมทางด้านการเกษตร ให้ตอบสนองต่อนโยบายการพัฒนาเกษตร สี่จุดศูนย์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร เป็นสถานศึกษาที่ผลิตกำลังคนสายอาชีพ ด้านอาชีวเกษตร แห่งเดียวในจังหวัดชุมพรและยังเป็นสถานศึกษาที่มีความโดดเด่นด้านต้นแบบเกษตร เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร เป็นสถานศึกษาของรัฐ สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บนเนื้อที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงานสามสิบ ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่แปด ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโก จังหวัดชุมพร ห่างจากตัวเมืองชุมพร ประมาณ หกสิบ กิโลเมตร ในชื่อโรงเรียนเกษตรกรรมแผนใหม่ชุมพร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเกษตรกรรมชุมพร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ชัยตาแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร นายสนธยาเพชรรัตน์ รองผู้อำนวยการ นายเดชาการจันโท รองผู้อำนวยการ เพื่อจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ในการเตรียมคนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ได้เปิดทำการเรียนการสอน สอง หลักสูตร หนึ่ง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สอง หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส โดยมีการจัดการเรียนการสอนดังนี้ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ เจ็ด สาขางาน หนึ่ง สาขางานการผลิตพืช สอง สาขางานการผลิตสัตว์ สาม สาขางานช่างกลเกษตร สี่ สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร ห้า สาขางานผลิตสัตว์น้ำ หก สาขางานธุรกิจเกษตร เจ็ด สาขางานการเกษตร โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท สาขาวิชาพาณิชยกรรมและบริหารธุรกิจ หนึ่ง สาขางาน ได้แก่ สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นอกจากระบบปกติแล้ว ยังมีการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือกับสถานประกอบการ จัดการเรียนการสอนหลักสูตรอาชีพในสถานประกอบการ ทวิภาคี และหลักสูตรอาชีพในสถานศึกษา เตรียมความพร้อมด้านอาชีพให้กับนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทวิศึกษา ซึ่งมีนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก ได้แก่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ จังหวัดชุมพร และเข้าร่วมโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หนึ่ง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขางานพืชสวน สอง สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขางานการผลิตสัตว์ สาม สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขางานช่างกลเกษตร สี่ สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร สาขางานอุตสาหกรรมเกษตร ห้า สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ สาขางานเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ หก สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขางานธุรกิจดิจิทัล เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับ วิทยาลัยได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีหลักการสำคัญว่าเป็นองค์การของนักเรียน นักศึกษา ดำเนินการโดยนักเรียนและเพื่อนนักเรียน ผู้บริหารและคณะครูคอยให้การสนับสนุน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ เน้นการเกษตรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สืบสาน รักษา ต่อยอดศาสตร์พระราชา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ร่วมสืบสานประเพณีแห่พระแข่งเรือ ขึ้นโขนชิงธง ชิงโล่ และถ้วยพระราชทาน มรดกวัฒนธรรมแห่งลุ่มน้ำหลังสวน ส่งเรือยาว สามสิบสอง ฝีพาย และกองเชียร์ริมฝั่ง ด้านการส่งเสริมการเกษตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ได้รับรางวัลชนะเลิศการปลูกข้าวปทุมธานีหนึ่ง ระดับประเทศ จากสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร เป็นสถานศึกษาเดียวในประเทศที่เก็บรวบรวมสายพันธุ์ทุเรียนทั่วโลกมาไว้ในวิทยาลัย ด้านการส่งเสริมปศุสัตว์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ศึกษา วิจัย สายพันธุ์ลูกผสมวัวกระทิงอย่างต่อเนื่อง และพบว่าลูกผสมวัวกระทิงมีอัตราการเติบโตและต้านทานโรคสูงกว่าวัวบ้าน และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้อุบัติการณ์ทางธรรมชาติ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ส่งต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสืบไป วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร จะพัฒนาศักยภาพของวิทยาลัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้นำทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษาเกษตร ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของวิทยาลัย พัฒนากำลังคน อาชีวศึกษาเกษตรที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสู่สากล เพื่อเตรียมความพร้อมในการขยายการศึกษาตอบสนองการเปิดประเทศสู่ เอ อี ซี และความร่วมมือพร้อมใจกัน มุ่งสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ให้สมกับความภาคภูมิ กับคำที่ว่า อาชีวะ ฝีมือชน คนสร้างชาติ สืบไป